กลับมาพบกับกิจกรรมการบ้านวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คณิตศาสตร์บวกเลข1ถึง10 กันก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้ทำหน้า 14 ค่ะเด็กๆ หน้าที่ 14 เด็กๆจะเห็นสัตว์อยู่ 2 ตัวนะคะ เด็กๆเปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณตุลจะเริ่มอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ หน้านี้นะคะเขียนว่าให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าและมากกว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเด็กๆ เอาล่ะเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ถ้า อันไหนมากกว่าให้เด็กอ้าปากเป็นคุณจระเข้ไปกินฝั่งนั้นเลยนะคะ ฝั่งไหนน้อยกว่าเด็กๆไม่ต้องอ้าปากหันไปกินนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะมี 2 และ 3 เอาละเด็กๆคิดว่า 2 หรือ 3 ที่มากกว่ากันคะ 2 หรือ 3 คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะที่มากกว่า ดังนั้นเด็กๆจะต้องอ้าปากไปกินฝั่งหมายเลข 3 ค่ะ อ้าปากไปเลย แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะอ่านข้อนี้นะคะ จะสามารถอ่านได้ว่า 2 น้อยกว่า 3 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ อีกข้อหนึ่ง 5 กับ 4 ค่ะ เด็กๆว่า 5 หรือว่า 4 ที่ มากกว่ากันค่ะ คำตอบก็คือ 5 นั่นเองค่ะที่มากกว่า 4 ค่ะเด็กๆ ดังนั้นเด็กๆจะต้องอ้าปากไปกินฝั่งหมายเลข 5 ที่มีเลข 5 อยู่เลยนะคะ อ้าปากไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลย เด็กๆจะสามารถอ่านได้ว่า 5 มากกว่า 4 เพราะว่าสักครู่นี้KruJuneเขียนหมายเลขKruJuneเขียนเครื่องหมายมากกว่าลงไปค่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งกันบ้างค่ะ 1 กับ 4 1 หรือ 4 ที่มากกว่ากัน ดูใกล้ๆเลยนะคะ 1 น้อยกว่า 4 มากกว่า ดังนั้นเด็กๆจะต้องอ้าปากไปกิน เลข 4 นั่นเองค่ะ มาอ้าปากไปกับKruJuneเลย เขียนลงไปเลยนะคะ อ้าปากไปแบบนี้ เดี๋ยวKruJuneจะอ่านทั้ง 3 ข้อให้ฟังก่อนนะคะ เราสามารถจะอ่านได้ว่า 2 น้อยกว่า 3 5 มากกว่า 4 และ 1 น้อยกว่า 4 ค่ะเด็กๆ ส่วนการบ้านที่อยู่สี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เด็กๆลองกลับไปทำด้วยตนเองนะคะ ตัวไหนมากกว่าอ้าปากกินเขาเลยนะคะ เด็กๆ ตัวไหนน้อยกว่าไม่ต้องกินเขานะคะ แล้วKruJuneจะรอดูผลงานเด็กๆในกลุ่มไลน์นะคะ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่การบ้านภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ ก็คือหน้าที่ 16 แล้วนะคะ เด็กๆ KruJuneจะบอกว่าการบ้านวันนี้เดินทางมาถึงครึ่งเล่มแล้วนะคะ หน้าที่ 16 แล้วนะคะ วันนี้นะคะภาษาอังกฤษตัว M ค่ะเด็กๆ เราไปฝึกอ่านและเรียนรู้คำศัพท์ด้วยกันก่อนนะคะ
M A N man ผู้ชาย M A T mat เสื่อ หรือจะแปลว่าพรมเช็ดเท้าก็ได้ค่ะ M I L K milk น้ำนม M O O N moon พระจันทร์ M O N K E Y monkey ลิง
เอาละค่ะเด็กๆ มาทบทวนคำศัพท์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้KruJuneมี 2คำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ จะมีคำว่าอะไรไปดูกันก่อนเลยค่ะคำแรกนะคะหมายถึง น้ำนมคำนี้เด็กๆรู้ไหมคะจำได้ไหมคะว่าคำนี้อ่านว่าอะไรคำนี้เราอ่านออกเสียงว่า milk milk น้ำนมค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะเด็กๆ แปลว่าพระจันทร์หรือดวงจันทร์ค่ะคำนี้นะคะมีหนึ่งพยางค์ใครจำได้บ้างคะว่าคำนี้อ่านว่าอะไรคำนี้นะคะเราอ่านออกเสียงว่า moon moon พระจันทร์นั่นเองค่ะ เด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ เขียนไปด้วยอย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำภาษาอังกฤษได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และพบกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ